วันนี้เราจะพาไปดูโลมาเขาหินพับผ้า บ่อน้ำจืดกลางทะเลที่อ่าวเตล็ดค่ะ
เออจืดจริง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เก๋าพาเที่ยวจะพาไปล่องใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ จะบอกว่าทริปนี้เราได้เช่ารถขับจากรันเวย์สุราษฎร์ จากสนามบินเราใช้เวลา1ชั่วโมงครึ่งก็มาถึงอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว คืนนี้เราพักที่โรงแรมขนอมโกลเด้นบีช หลังจากเช็คอินเรียบร้อยขอเข้าไปพักผ่อนที่ห้องก่อนนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปดูโลมาที่อ่าวเตล็ดค่ะ จากโรงแรมไปอ่าวเตล็ดใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง พวกเราจะเจอโลมาไหมมารุ้นกันค่ะ รุ้นไปกับพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงอ่าวเตล็ดกันแล้ว
โลมาชมพู
ต้องเดินเข้าไปข้างในกันอีกค่ะ ระหว่างทางที่เดินเข้าไปบรรยากาศร่มรื่น เราจะไปลงเรือที่สะพานไม้อ่าวเตล็ดกันค่ะ เดินมาไม่ไกลก็ถึงแล้วสะพานไม้อ่าวเตล็ด เป็นสะพานไม้ที่สวยงามมาก เหมาะแก่การถ่ายรูปสุดๆ เราก็ไม่พลาดที่จะแชะรูปกันก่อนลงเรือค่ะ เราถ่ายรูปกันจนเพลิน เดินมาที่ท่าเรือเห็นลุงปานกำลังเตรียมเรือให้เราแล้ว เราพร้อมแล้ว
คลิปเพื่อความปลอดภัยอะค่ะ
อืม
ก่อนลงเรือ
ใส่ชีพไม่ได้ใส่คลิป
เอ้ยใส่ <laughs> ชูชีพเพื่อความปลอดภัยก่อนลงเรือ
พวกเราพร้อมออกเดินทางไปหาโลมาแล้ว แต่จะเจอไหม มาลุ้นกัน เราออกจากท่าเรือมาไม่ถึง 5 นาที ลุงปานก็ชี้ให้เราดูโลมา แล้วเล่าให้เราฟังว่า เมื่อวานนี้แล่นเรือไปตั้งนานกว่าจะเจอโลมา และโลมาจะเปลี่ยนที่ขึ้นไปเรื่อยๆ เราต้องคอยดูให้ดี โลมาที่เราเจอวันนี้จะเป็นโลมาสีชมพูแล้วก็โลมาสีเทา เราจะเจอโลมาในช่วงเวลา 7 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าค่ะ ลุงปานบอกมาจากกรุงเทพดูโลมาให้อิ่มเลยนะ หลังจากที่เราดูโลมาจนอิ่มใจแล้ว ลุงปานก็พาไปต่อที่เกาะท่าไร่ ถึงเกาะท่าไร่แล้วค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ เออเนี่ยเห็นปะ
เย้ พอมาถึงก็เจอกับเวทีพุ่มพวงก่อนเลย เป็นหินที่มีลักษณะคล้ายเวที ก็เลยเรียกกันว่าเวทีพุ่มพวง ที่เกาะท่าไร่มีหินลักษณะเป็นชั้นๆ มองดูแล้วสวยงาม เราเลยจัดไปคนละหลายๆรูป เรื่องถ่ายรูปเราไม่เคยพลาดอยู่แล้ว วิวสวยน้ำทะเลใสแบบนี้มีหรือน้องนกของเราจะพลาด จัดไปเลยจ้า สนุกจนลืมกลับเลย หลังจากถ่ายรูปเสร็จ ลุงปานก็พาเราไปเขาหินพับผ้าต่อ เพื่อให้ไปดูหินชั้นที่มีลักษณะเหมือนผ้าพับเรียงกันเป็นชั้นๆ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของการตกตะกอนของหินในท้องทะเล และเป็นการเอียงและก็ยุบตัวของเปลือกโลก ทำให้ชั้นหินเกิดเป็นหน้าผาขึ้นมาค่ะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับแพนเค้กร็อกที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ออกจากเขาหินพับผ้าเราก็ไปต่อที่เกาะนุ้ย แต่ระหว่างทางที่จะไปเกาะนุ้ยนั้น เราเจอฝูงปลาตัวน้อยกระโดดว่ายน้ำอยู่ เราตื่นตาตื่นใจกันมากค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะนุ้ยแล้ว เราอยู่ที่บ่อน้ำจืดกลางทะเล ถ้าวันไหนน้ำทะเลขึ้น เราจะไม่สามารถลงมาเดินได้ แต่วันนี้น้ำทะเลลง เราเลยได้เดินมาดูบ่อน้ำจืดกลางทะเล ในบ่อน้ำใสมาก หรือที่เขาบอกว่าเป็นตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
จืดไหม เออจืดจริงๆด้วย จืดใช่ไหมเออ หลวงปู่ทวดเหยียบไงเลยจืดลองอย่างนี้ได้ไหม ไม่เค็มอ่ะแค่แบบห่างกันนิดเดียว
หลังจากชิมน้ำที่บ่อน้ำจืดกลางทะเลแล้ว เราก็เดินขึ้นบันไดไปไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดกันข้างบนค่ะ
สวยมากเลย
วันนี้เก๋าพาเที่ยวต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเรายังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ